ฉันเหนื่อยมากนะเธอรู้ไหมฉันเหนื่อยมากนะ
ย มาสอนฉันเต้นด้วยนะ
มาสอนหนูเต้น
เธอ
คนเหนื่อยมากนะ
พื้นฐานการเต้นคือฉันจากศูนย์ ศูนย์
อ่ะ แล้วตอนนี้ล่ะ
ไปเรียนกับ
อะไรนะ
แล้วตอนนี้ล่ะ
เธอฉันอยากใช้ฟิลเตอร์ของเฮล่าฉันอยากหน้าสวยแบบนี้
ไหน
เขาไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์เยอะเลยเขาก็ใช้เหมือนเราแหละแค่เขาสวย
อยาก ใช่ไงฉันอยากคืออยากใช้ฟิลเตอร์อะไรก็ได้ใช้แล้วแบบสวยอย่างนี้เลย
หนีห่าวอุ้ยมีเสื้อเหรอ
โอ้ยเขาอวดเสื้อเขาได้เสื้อแล้วว่า
ของว่า
เสื้อมิสแกรนด์นะคะ
แล้ว
499ในนี้ระบบไม่ดูดนะต้องไปพิมพ์ ในเพจนะ
ไปพิมพ์ในเพจ Miss Grand Thailand นะคะ
ไปเลยค่ะ
เออ
Sorry sorry
โอ้ยน่ารักมา
น่ารัก
หมายถึงเสื้อหรือคน
คน
คนนั่น ที่รักกินข้าวยัง
ยังไม่ได้กินเลยหิวมากตอนนี้กำลังรอกุ้งกับเพื่อนอยู่เพื่อนสั่งกุ้งให้กิน
อาเจอไปกินแล้ว
ใส่แว่นซ้ายก่อน
อุ๊ย
อ้ำ ใส่แว่นแล้วแว่นเซเลบของชี
เป็นเซเลบ
เออ
ดาราสาวท่านหนึ่ง
พิมพ์รหัสในนี้ไม่ขึ้นนะคะต้องพิมพ์ใน Miss Grand Thailand นะคะ
มีคน F ในนี้หรอปังนะ
มีคน F2499 มา
ไม่ได
ระบบ้ไม่ดูดนะคะระบบไม่ดูดไฟดูดแทนนะคะ F ที่นี่
ไฟดูดแล้วหนึ่ง ชอบ
แล้วเธอคือพี่รักดูสู้ชีวิตมากเลยอะเธอคือฉันไม่เคยเห็นเธออยู่บ้านเลยช่วงเนี้ย
เป็น
เธอแบบอร่อยมาก เมื่อเช้า
อืม
ไปยิม
กูได้
อย่าได้พักสาวแกรนคืออย่าได้พัก
แม่
เดินต่อ
ไม่มีใครว่างนะช่วงนี้จริงๆ
เหนื่อย ไปดมยาแล้วหนึ่ง
<laughs> เฮ้ยทุกคนเพชรจะบอกว่ายี่ห้อที่พี่รักใช้อะต้องมีนะเข้ากองอะเซเว่น
สีขาว เขียวสองสี
ค่ะ รหัส 0
เดี๋ยวเพชรจะสต็อกไว้เลยใครที่ไม่ต้องซื้อเดี๋ยวเพชรซื้อไปให้เลย
เดี๋ยวซื้อไปแจกเพราะห้องเพชรมีทุก
0 0
ได้นะแบบดมก็
อย่าง แบบเซล
ห้องเพชรมีทุกอย่างก็มาดี
ตามเพชร
เธอ 00รหัส001พิมพ์มาค่ะ1เท่ากับ1
ได้ เอฟกับพี่รักเหรอ
อะไรอะ
พี่รักค่ะ
แล้วก็บวกกำไร ซื้อเซเว่นแล้วมาบวกกำไร5 บาท
บวกเอาบวกกำไร
ใช่
อันไหนที่เป็นรายได้เข้ากองได้เราก็จะทำค่ะ
<laughs> พี่เพชรอยู่นี่นะทุกคน แรงมากเนอะพออ๋อเหรอแรงไปเหรอ
ธงไทยสีเขียวคือที่สุดใช่หอมมาก
วุ่นวายมากนะ
พวกเรามีสิทธิ์จะได้เป็นเมดกันไหมทุกคน
เพชรว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ปะ
เราจะได้ไปกินข้าวกันไหมอ่ะ
ตอนจับฉลากคือตื่นเต้นมากเลยเนาะ
อืม
แอดเนาะให้ลูกวัว
เราต้องได้ไปกินข้าวกันนะทุกคน
ถ้าอยากมานอนกับเพชรมาได้นะเดี๋ยวเพชรบอกลูกอินให้สลับห้องได้
อุ๊ย
สลับห้องได้นะคะใครอยากสลับห้อง
บอกใคร หรือเปล่า
หรือว่าจะมานอนด้วยกันทั้งหมดเลยอัดที่เตียงเรา
ก็นอนคนไปเลยสิ
ผีเพชรเรา
499ขมิบทิพย์เกียรติ
อุ้ย พี่เพชรเราเสื้อคู่กันเหรอ
อุ๊ย
วีเสื้อ
แล้วนี่เขาก็เสื้อคู่กันสีดำ
เสื้อคู่ไหม
สีดำเราก็คู่กันนะพี่รักสีดำ
เฮ้ยนัดกันมาหรือเปล่าพวกเราอ่ะ
เออ
เราคู่กันที่รัก
โอเคเดี๋ยวพี่ปิดซิปก่อน วันนี้รับบทเป็นทอมบอยหนึ่งวัน
เออเหมือน
เออ
แหม
ก็ได้อยู่
พี่รักค่ะ เราต้องมีชื่อให้แฟนคลับตั้งชื่อให้พี่รักชื่อผู้ชายเพชรได้ชื่อว่าตุยเมื่อวานอะ
เอ้
เต้ย
จริงเหรอ
ยแล้วไอ้โป่ง
ได้ชื่อว่าโป่ง
ปะ
อะไร
อยาก บ้าง
มีคนจีบกันทุกวัน
แล้วเราซาร่าชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
เมื่อวานซาร่าชื่ออะไรอ่ะ
เมื่อวานซาร่าชื่ออะไรวะ
สมรักไป ก็สมรักไปเลยไงสิคะ
แบงค์เหรอ
ชื่ออะไรนะ
สมรัก
แบงค์
ชื่อแบงค์เหรอ
แบงค์ปะ
ไม่ใช่แบงค์
ทุกคนน่าจะจำได้พี่จำไม่ได้
ใช่แล้วปะ
เป้งชื่อเป้งไหม
เธอ
เออเออเออใช่เป้งปะ
เป้ง
เป้ง คุณเป้ง
และไฮดี้จะชื่ออะไรตอสเหรอ
ไอ้ยตอดเองสวัสดีครับ
อะไร
ตอสกับตุย
แม่หนูกินข้าวเปล่า
อยากเจอที่รักทุกคนพี่ไฟนาสวัสดีค่ะ
เอาพี่ไปนามาเหรอสวัสดีค่ะ
ใช่
แล้วสรุปพี่รักชื่ออะไรชื่อสมรักเหรอคะ
สมรักเลยสมรักไปเลยไม่ต้องคิดเยอะ
เลิศ
เอสุสม
ครับตอดยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะคะ
ชื่อ ซาน ซานเขาตั้งให้ว่าสุสาน
สุสาน
สุสาน
ซาร่าชื่อเต้ยอ่ะสรุปชื่ออะไร
ชื่อเต้ย
เต้ยเหรอ ซาร่าชื่อเต้ย
เต้ย
เต้ยครูเต้ยครูเต้ย
ชอบอ่ะ
ทาเล็บสีอะไรดีทุกคน
แทนไทยเล็บเจลใช่ไหม
คะ ฮะ
glitter แมสเล็บเท้า
ทาสีชมพู
ชมพูเหรอ
ชมพูขาว
ชมพูเท้าอะนะทาเท้านะ
glitter ดี glitter แบบ
ทาเท้าด้วยขาว
สนปะ
แต่ว่าเพชรทามือเป็น อย่างนี้
ที่รักทาสีอะไร
เท้าเป็น glitter อ่ะขามันจะดูแบบ
สวัสดีตอส
ไวอยู่นะ
รับบทเป็นชายแท้ฮะ เนาะ glitter ไหม
glitter เลยเชียร์ glitter เพราะนี่ชอบ glitter มาก
ฉันคุยตาม
ใช่งั้นเพชรทา glitter เลยทุกนิ้ว
จริงความต้องมา
คุยตาม
อะไรนะพี่รัก
ที่รัก
คุยตามไม่ทันเลย
เธอต้องรีบพูดหน่อยล่ะ
เพราะว่ามันจะคุยไม่ทันต้องรีบพูดไปก่อน
แบบ ไป คุยกับพวกเธอ
พูดมาเลยพูดมาเลยแล้วเดี๋ยวทุกคนจะหยุดฟังเธอเอง
ใช่หนูเป็นคนถามมาตอนก็พูดเยอะนิดนึง
เธอรู้
ใครพูดต้องยก
เธอฉันก่อนนะแป๊บหนึ่ง
โอเคคุยกับลูกเหรอ
มานี่มาเลย
คุยกับลูกหนึ่ง
หลานหลานหลานมาเร็ว
ไหน หลาน หลานจะงงไหมใส่แว่น
ก็ใส่ โตไปเลยดิ
เป็นคุณนาย
พอดีชีวิตติดเซเลบอะต้องใส่แว่นตลอดเวลา
นี่ ก็คือเมีย อันนี้คือเมีย
สวัสดี น่ารักจังเลย
มาคนเดียวอะไร
มีนาหวัดดีค่ะ ฮา
ตาดีมี
ย
ใครล่ะ
จ้าเออ น่ารักจัง
พอดีว่าลูกขี้เขิน
เออ
ไปแล้วน้องเขิน
อันนี้คือภรรยา
ซาร่าพูดเก่งนะแต่พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง
บอกก่อนเลย
น่าจะดื่มน้ำ
จำมั่ม
ไปน้ำผลไม้
ซาร่านั่งกินน้ำผลไม้คนเดียว
ฉลองมากเธอฉลอง
เราจะอ้วนไหมเนี่ย
นางงามทุกชีวิตมากนะ
ตุ้ยเต้ยคิดถึงโป่งไหม
เต้ยคิดถึงตอสตอนเนี้ยเต้ยคิดถึงตอส
โป่งมายังอ่ะ อุ๊ย คิดถึงตอสหรอ
นะคะ ใช่เราคิดถึงตอสมากเลยอะ
วันนี้ตอสแบบ หล่อเท่ปะ
หล่อเท่ปะเฮ้ยเราไม่สมรักต่อยมวยมาเหรอฮะ
กล้ามาแล้ว
สมรัก
โอ้ยโคตรเท่เลย
อ๋อสมรักเล่นก้าวว่ะ
พี่รักฟิตเกินพี่รักฟิตเกิน
เธออย่าแซวนะกล้ามาแล้วนะ
โอ้ยเท่เลยครับผม
นะ
แต่คนอื่นก็คือฉีดโบท็อกแขนกันยิ่งกว่านะเรานี่สร้างกล้ามกันยิ่งกว่าเหมือนกัน
ฉีดเลย แน่นมากแขนไม่ฉีดอะไรเลย
แน่นไหม